ถวายบังคมแล้วซึ่งพระศาสดาในการเป็นที่สุลงแห่งกิจด้วยพัดทูลถามเฉพาะแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในภิกษุผู้ไปทั้งหลายกับด้วยพระองค์ทั้งหลายหนาอันว่าภิกษุทั้งหลายบางพวกย่อมกล่าวว่า อันว่าที่เป็นที่อยู่ของพระเถระชื่อว่าเรวตะเป็นป่าอันรกชัดด้วยไม้ตะเคียนย่อมเป็นดังนี้ อันว่าภิกษุทั้งหลายบางพวกย่อมกล่าวว่าอันว่าที่เป็นที่อยู่ของพระเถระอันบุคคลพึงยินดีดังนี้อันว่าเหตุนั่นอะไรหนอแลดังนี้ อันว่าพระศาสดาทรงสดับแล้วซึ่งความนั้นตรัสแล้วว่า ดูก่อนอุบาสิกาอันว่าบ้านหรือว่าอันว่าป่าจงมีเถิดอันว่าพระอรหันต์ทั้งหลายย่อมอยู่ในที่ใดอันว่าที่นั้นอันบุคคลพึงยินดีนั่นเทียวดังนี้ เมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรมตรัสแล้วซึ่งพระคาถานี้ว่าดังนี้ จบประโยคเก็ง24ในการที่สุลงแห่งเทศนาอันว่าชนทั้งหลายมากบรรลุแล้วซึ่งอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้น โดยสมัยอื่นอีก อันว่าภิกษุทั้งหลายยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้วว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายอันว่าพระเถระชื่อว่าสีวลีผู้มีอายุอยู่แล้วในท้องของมารดา สิ้นปีทั้งหลาย7อันยิ่งด้วยวัน7และเดือน7เพราะเหตุอะไรหนอแล อันว่าพระเถระชื่อว่าสีวลีนั้นไม่แล้วในนรกเพราะเหตุอะไร อันว่าพระเถระชื่อว่าสีวลีนั้นเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งลาภอันเลิศและยศอันเลิศอย่างนี้เกิดแล้วเพราะเหตุอะไรดังนี้ อันว่าพระศาสดาทรงสดับแล้วซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวนั้นตรัสแล้วว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่าเธอทั้งหลายย่อมกล่าวซึ่งเรื่องอะไรดังนี้ ครั้นเมื่อคำว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายย่อมกล่าวซึ่งเรื่องชื่อนี้ดังนี้ อันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลแล้ว เมื่อตรัสซึ่งกรรมในกาลก่อนของพระเถระชื่อว่าสีวลีผู้มีอายุนั้นตรัสแล้วว่า